เรื่อง หมู่บ้านผีปอบ กับเจ้าสาวปริศนา เรื่องนี้ เป็นเหตุการณ์ที่มีชายวัยรุ่นที่ตกหลุมรักสาว จนถึงขั้นเดินทางไปทำพิธีสู่ขอ แต่กลับต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดหลอน ที่จำไม่รู้ลืม เหตุการณ์ ได้ย้อนกลับไปประมาณ 27-28 ปีที่ผ่านมาณหมู่บ้านปริศนาแห่งหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่คุณโบนัส ได้เล่าเรื่องราวสุดสยองนี้ออกอากาศทางรายการ The Ghost ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว และมีคนพูดถึงเป็นจำนวนมาก บวกกับปริศนามากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงปัจจุบัน ซึ่งชื่อตัวละครต่างๆ ทางเราขอใช้ในนามสมมุติก็แล้วกันนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนอยากฟังเรื่องราวเต็มๆแล้วก็ ทางเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลย เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่เจ้านายของผู้เล่าอายุประมาณ 22 ปี เขา มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมชื่อคุณเต้ครับ ส่วนเจ้านายของผู้เล่าชื่อคุณก๊อต ทั้งสอง เป็นเพื่อนด้วยกันมานานแล้ว พอมาถึงช่วงจบมหาลัย ทั้งสองก็เปิดร้านขายเสื้อผ้าณย่านชื่อดังแห่งหนึ่ง พ่อกับแม่ของคุณเต้เอง ท่านจะอยู่ต่างประเทศครับ ส่วนตัวคุณเต้ จะอยู่กับคุณป้าคนหนึ่ง ที่คอยช่วยเหลือคุณเต้อยู่ในร้านเสื้อผ้า ส่วนตัวคุณก๊อตที่เป็นเจ้าของเรื่อง ก็อยู่อีกร้านหนึ่ง ซึ่งห่างกันประมาณสัก300 เมตรได้ แกก็อยู่กับพ่อแม่ของแกครับ อยู่มาวันหนึ่ง เต้เดินมาที่ร้านแล้วก็บอกว่า เอ้ยก๊อต กูชอบผู้หญิงคนหนึ่งว่ะ ใครคือเจ้าของร้านคนไหนวะ ไม่ใช่เจ้าของร้าน เป็นลูกจ้างร้านเสื้อผ้าอีกฝั่งหนึ่งว่ะ ซึ่งตอนนั้นคุณก๊อตเองก็ไม่คิดอะไร เขาคิดว่าคงจะเป็นวัยรุ่นชอบพอกันอะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดวันไหนมั่นใจก็พามาให้ดูด้วยละกัน โดยระหว่างนั้น ทั้งสองก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เดินผ่านกันไปมาก็ยิ้มให้กันบ้าง เวลาก็ผ่านไปสักประมาณ 5-6 เดือนได้ อยู่ดีๆ เต้กลับมาบอกว่า เอ้ยก๊อต กูจะแต่งงานแล้วนะ คุณก๊อตเงียบไปสักพัก คือ แบบว่ามึงมั่นใจแล้วเหรอวะ ไม่รู้สิ แต่กูอยากใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนนี้ว่ะ 5-6 เดือนเนี่ยนะ ใช่ครับ ซึ่งตอนนั้นคุณก๊อตก็ตกใจ และคิดในใจ ที่บ้านของเต้ ก็เป็นคนค่อนข้างที่มีฐานะ กลัวว่าจะถูกหลอกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ก็เลยบอกกับเต้ว่า เฮ้ยงั้นพรุ่งนี้พาเจ้าสาวมาให้ดูตัวได้เปล่า คุณก๊อตได้นัดกับคุณเต้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพามาให้ดูแล้วกัน วันรุ่งขึ้น ทั้งสองก็กลับมาเจอกันอีก อ้าวไหนแฟนมึงล่ะ เขายังไม่ว่างอ่ะนะ ยังไม่เคยเห็นหน้าตา สวยเปล่าวะ หน้าตาก็ผู้หญิงลักษณะสวยแบบไทยๆล่ะนะ คือแบบหน้าตาดีเลยว่ะ คุณเต้ พูดไปพร้อมกับหัวเราะ เขาคงเขินแหละ ก๊อตคิดในใจว่าอ๋อ ทำไมถึงรีบแต่งงานนัก ก็ชอบซะขนาดนั้นหน้าแดงเชียว แล้วจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ล่ะ ผู้หญิงเขาว่า ต้องให้ไปทำพิธีที่บ้านก่อนล่วงหน้า3 วัน เป็นพิธีสู่ขอว่ะ ซึ่งตอนนั้นเด็กวัยรุ่นทั้งสองคนก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้วิธีแบบนี้มันคืออะไร คุณก๊อตก็ด้วย และอีกอย่างเขาให้กูไปคนเดียวด้วยว่ะ เพราะว่ามันเป็นงานแต่งงานของคนเดียว ญาติพี่น้องก็ไม่ให้ไปว่ะ อะไรนะ แปลกมาก ซึ่งตอนนี้คุณก๊อต ก็งงว่างานแต่งอะไร ไม่ให้บอกญาติไป แล้วก็ไปสู่ขอแบบไหน แล้วเขาอยู่จังหวัดอะไรล่ะ มึงจะบอกนะ ว่ามึงไม่รู้จักบ้านของเขาอีก คุณเต้ เลยบอกว่ารู้แต่จังหวัด แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่อำเภออะไร และไม่รู้จักบ้านของเขาเลย เพราะตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ถาม โอเคงั้น เดี๋ยวเราเดินกลับไปถามน้องเขา ได้วันได้ฤกษ์มาเรียบร้อยดี เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีแล้วกัน ถัดไปจากนั้นอีก2 อาทิตย์ ก็จะเป็นวันเดินทางแล้วครับ ก็คือคุณก๊อตบอกว่า ในช่วงนั้นมันใกล้วันเกิดพอดี จึงทำให้จำเรื่องนี้ไม่เคยลืม ไม่นานผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาที่ร้านแล้วก็บอกว่า วันที่ต้องจะเดินทางไป ว่าไม่ต้องรถส่วนตัวไปนะ ให้นั่งรถโดยสารประจำทางไป เพราะทางเข้าค่อนข้างจะลำบาก เดี๋ยวจะมีคนไปรอรับ ส่วนตัวเขา จะกลับไปพร้อมกับพี่สาวก่อน ทั้งสองก็ไม่ได้เอะใจอะไร รุ่งเช้า ทั้งสองคนก็เริ่มเดินทาง จังหวัดที่จะไปนั้น ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก แต่คุณก๊อตกลับไม่เคยได้ยินชื่ออำเภอแห่งนี้ ด้วยความสงสัย เขาจึงได้เช็คดูในอินเทอร์เน็ตก่อนที่จะมาแล้ว และแล้วกลับมีอยู่จริงๆ ชื่ออำเภอกับจังหวัด ทางเราขอไม่เอ่ยถึงก็แล้วกันนะครับ แต่จะใบ้ให้นิดหน่อยแล้วกัน มันมีอำเภอนี้อยู่จริงๆ มันเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยว ซึ่งในยุคนั้น คุณเต้เองก็เป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้า ก็มีโทรศัพท์มือถือติดตัวกันแล้ว ส่วนคุณก๊อตเอง ก็มีเพจเจอร์อยู่หนึ่งตัว ต่างคน ก็ต่างมีอุปกรณ์สื่อสารกันคนละอย่าง ในวันเดินทาง ทั้งคู่ก็ไม่เคยมาจังหวัดนี้เลย ซึ่งห่างจากกรุงเทพประมาณเกือบ300 กิโลเมตร พวกเราใช้รถทัวร์ในการเดินทาง ตามที่หญิงสาวคนนั้นบอกล่ะครับ เฮ้ย เขาไม่ให้ญาติพี่น้องไปจริงๆหรอวะ แฟนบอกว่าได้ แต่หลังจาก3 วันไปแล้วว่ะ เขาถึงให้ญาติพี่น้องมางานได้ แต่3 วันแรกพวกเราต้องทำพิธีก่อน แต่กูถามแม่กูแล้วนะเมื่อคืน แม่กูบอกว่าไม่มีพิธีแบบนี้นะ แต่พวกเราอาจจะไม่รู้ อาจจะเป็นประเพณีของคนที่นั่นหรือเปล่า พอหลังจากเดินทางมาสักพักใหญ่ พวกเขาทั้งสองก็มาถึงตัวจังหวัดกันแล้ว กว่าจะถึงได้ก็เกือบๆจะ5 โมงเย็นแล้วครับ ทั้งสองคนรีบลงจากรถ ปรากฏว่ารถที่จะไปอำเภอแห่งนี้ มันหมดตั้งแต่4 โมงที่แล้วล่ะครับ มันมีแค่2 เที่ยวเท่านั้นเอง ก็จะมีแค่ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย พวกเขาทั้งสอง จึงตัดสินใจเดินถามคนแถวนั้น นี่ก็นานหลายนาทีแล้ว แต่กลับไม่มีใครไปอำเภอแห่งนี้ เพราะชาวบ้านบอกว่า คนที่จะไปอำเภอแห่งนี้ มันต้องเจาะจงจะไปจริงๆ จากตัวบกส.ไปอำเภอ มันก็ห่างกันตั้งประมาณ50 กิโล ก็เลยไม่มีใครยอมไป ทีนี้คุณก๊อตก็ได้เอ่ยขึ้น งั้น คืนนี้เรานอนที่นี่สักคืนไหมวะ พรุ่งนี้เราค่อยไปรถเที่ยวแรกก็แล้วกัน ไม่ได้ เพราะว่าคนที่รอรับเรา เขาก็รอพวกเราอยู่นะสิ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น อยู่ดีๆก็มีลุงคนหนึ่งเดินมาถามว่า น้องๆ จะไปอำเภอนี้หรือเปล่า ใช่ครับ ลุงรู้ได้ไง พอดีบ้านลุงอยู่อำเภอนี้พอดี จะไปกับลุงไหมล่ะ จังหวะพอดีเลยครับตอนนั้น นี่ก็เกือบจะ5 โมงเย็นกันแล้ว พวกเราก็คุยราคาอะไรกับลุงเสร็จเรียบร้อย ก็รีบขึ้นรถทันที ส่วนรถของคุณลุงนั้น เป็นรถสองแถว สีขาวตัดน้ำเงิน คุณก๊อตจำได้ขึ้นใจ คุณลุงก็ขับรถไป ระหว่างทางก็ค่อนข้างจะไกลมาก กว่าจะมาถึงปากทางก็ปาไปประมาณ6 โมงเย็นแล้ว ระหว่างนั้นพอจะเลี้ยวทางเข้าปากทางนะครับ คุณลุงก็หันมาถามว่า ลุงลืมถาม แล้วพวกแกจะไปตำบลไหนกันล่ะ มึงอย่าบอกนะว่ามึงก็ไม่รู้ตำบล กูลืมนะ แต่กูรู้ชื่อผู้หญิงและนามสกุลอยู่นะ ไอ้หนุ่ม พวกเอ็งมาทำอะไรกันสองคน อ๋อผมมางานแต่งงานครับ มางานแต่งงาน นี่คือมางานแต่งของคนในหมู่บ้านสินะ ไม่ใช่ครับ ผมพาเพื่อนมาแต่งงานกับคนในหมู่บ้านนี้แหละ ลุงจอดรถข้างทาง แล้วก็ได้ซักถามกันยกใหญ่ อันไหนลองบอกทีสิว่า หมู่บ้านนี้อยู่ตรงไหน แล้วก็ชื่อผู้หญิงชื่อว่าอะไร พอบอกเสร็จลุงก็ได้เอ่ยขึ้น มันยังมีคนอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกอยู่หรอ ลุงทำหน้างงๆ เหมือนตามที่เขาบอกเลยครับ จะมีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจอดรอสองคนนี้อยู่ พอลงจากรถของลุงเสร็จ คุณเต้ก็รีบเดินไปถามว่าใช่คนที่มารอรับหรือเปล่า ส่วนตัวคุณก๊อตนั้น ก็โดนลุงคนขับรถสองแถวเรียก พ่อหนุ่ม อันนี้เบอร์โทรของลุงนะ ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วก็ ให้โทรหาลุงโดยทันที หนูมีมือถือใช่ไหม ลุงจะรีบมาเดี๋ยวนั้นเลย ลุงพูดไปพร้อมกับสีหน้าไม่ค่อยจะดีนัก เหมือนมีอะไรจะปิดบังพวกเขาอยู่ ได้เบอร์โทรลุงเสร็จ ก็เดินกลับไปที่รถซาเล้งคันนั้น ทั้งสอง ก็ได้ขึ้นรถซาเล้งไป ซึ่งทางเข้าหมู่บ้านนั้นก็ห่างไปอีกประมาณ 4-5 กิโลเมตร และระหว่างที่นั่งอยู่บนรถ คุณก๊อตก็ได้สังเกตเห็นปิ่นโตวางอยู่ตรงหน้า ตรงที่เขานั่งนั่นแหละครับ และลุงก็ได้เอ่ยขึ้น ในหมู่บ้านของเราไม่มีไฟฟ้า เดี๋ยวพอไปถึงบ้าน เดี๋ยวลุงจะบอกนะว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วลุง ก็ขับเข้าไปจนถึงทางเข้าหน้าหมู่บ้าน เส้นทางค่อนข้างเปี่ยวเลยครับช่วงนั้น เพราะว่าตอนนั้นเวลาก็ใกล้จะพลบค่ำด้วยแหละ ก็ค่อนข้างมืดเลยครับช่วงนั้น จะมีแต่ไฟหน้ารถของลุงเท่านั้น ลุงขับไปตามถนน เหมือนอย่างที่สาวคนนั้นบอกเลยจริงๆ ถนนมันจะเป็นถนนแคบๆ ถ้าเป็นรถใหญ่น่าจะเข้าไม่ได้อย่างแน่นอน เข้าไปถึงประมาณบ้านหลังสุดท้ายของซอย ถ้ามองตรงไปมันก็คือป่าทึบ และก็ตรงป่าทึบนั้น จะมีลำธารเล็กๆอยู่ แล้วก็มีสะพานไม้ เอาไว้ข้ามไปในป่า ซึ่งท้ายสุดทาง ตัวบ้านจะอยู่ซ้ายมือและเป็นบ้านปูนครับ พอลงรถเสร็จ พวกเราก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าลงรถ ในปิ่นโตนี้เป็นกับข้าวที่ลุงทำเอาไว้ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกลุงได้ ลุงเปิดบ้านเสร็จ พอพวกเราเข้าไปในตัวบ้าน เป็นบ้านปูนชั้นเดียวเลยครับ ข้างในก็จะโล่งๆหน่อย และจะมีแต่ประตูหลังบ้านแค่นั้น แล้วมันก็จะมีตู้กระจกเก่าๆ ซึ่งเป็นตู้แบบโบราณนะครับ มันก็จะมีพวกของขลังอะไรวางอยู่เต็มไปหมด และก็จะมีเทียนอยู่ประมาณ1กำ และมีตะเกียงไฟฉายอยู่1กระบอก มีไฟแช็กมาใช่ไหมพ่อหนุ่ม มีครับ เทียนก็อยู่ในตู้นะ ถ้าเป็นตะเกียงมันก็คงต้องใช้น้ำมัน เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงค่อยเอามาให้แล้วกัน ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ข้างนอกนั่นแหละ เดินตรงไปอีกนิดหน่อย เสร็จสรรพ พวกเราก็กินข้าวแล้วก็เข้านอน เฮ้ย ทำไมเราต้องมาลำบากขนาดนี้ด้วยเหรอวะ ดึกสงัดในคืนนั้น ในระหว่างที่ทั้งสองคุยกันไปคุยกันมา ก็ไม่รู้ว่าเพ้อหลับไปตอนไหน จู่ๆก็สะดุ้งตื่นพร้อมกับได้ยินเสียงคนเคาะประตู คุณก๊อตก็ลุกขึ้นมากอด แล้วก็เห็นว่าเต้นอนอยู่ เขา จึงได้เดินไปเปิดประตู ก็ปรากฏว่า เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขาแนะนำตัว เขาชื่อหนุน เป็นพี่สาวของผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วย เขาบอกว่าคนไหนคือเจ้าบ่าวเอ่ย อ๋อ เจ้าบ่าวนอนอยู่ครับ พี่หนุนก็ได้ให้คุณก๊อตเรียกเจ้าบ่าวขึ้นมา คุณเต้ลุกขึ้นมาพร้อมกับสวัสดี และพี่หนุนได้เอ่ยทิ้งท้ายว่า ไม่ผิดตัวใช่ไหมข่าวนี้ ทั้งสองมองหน้ากัน คนนี้คือเจ้าบ่าวจริงๆ ผมเป็นเพื่อนของเขาครับ หญิงสาวคนนั้นก็ได้ขึ้นมาว่า ถ้ามีใครมาเคาะประตูอีก ถ้าไม่ใช่หนุน ไม่ต้องไปเปิดให้นะ แล้วก็พรุ่งนี้ ถ้าอยากได้อะไรหรือขาดเหลืออะไร ให้นับหลังนี้ไปอีก4หลัง ไปหาบ้านป้านะ จะมีป้าคนหนึ่งอาศัยอยู่ บ้านหนุนก็จะอยู่หลังที่5ถ่านไฟฉายไม่มีใช่ไหม งั้นพรุ่งนี้ ค่อยไปเอาที่บ้านของป้าแล้วกัน ถ้าขาดเหลืออะไร ให้ไปที่บ้านป้าได้เลย และกำชับไม่ต้องไปที่บ้านของหนุน สองคนนั้นก็ตอบตกลงทันที ขอเกริ่นก่อนนะครับ วันที่เดินทางไม่รวมใน3วันที่ทำพิธีนะครับ รุ่งเช้าวันที่1คุณก๊อตก็เปิดประตูสูดอากาศยามเช้าให้เต็มปอด สายตาของเขา ก็เหลือบไปเจอปิ่นโตที่วางไว้อยู่บนแคร่ แสดงว่าลุงคนนั้น มาวางไว้ตั้งแต่ยังไม่ทันรุ่งสางด้วยซ้ำ ตื่นมาตอนเช้า ทั้งสองก็นั่งกินข้าวกันปกติ กินเสร็จ พวกเขาก็ไปบ้านหลังที่4ตามที่คุณหนุนได้บอกเอาไว้ เพื่อจะไปเอาถ่านไฟฉายที่บ้านของป้า ระหว่างที่เดินคือบ้านแต่ละหลังมันอยู่ห่างไกลกันมาก บรรยากาศวังเวงสุดๆเงียบเป็นเงียบ ตั้งแต่เช้า พวกเขาทั้งสองยังไม่เจอผู้คนเลยแม้แต่คนเดียว ที่แปลกที่สุด ก่อนที่จะไปบ้านหลังที่4บ้านหลังที่2กับที่3มันเหมือนกับเป็นบ้านร้างไปแล้ว แต่พอไปถึงบ้านหลังที่สี่ โอเคครับพวกเราเจอคุณป้าท่านหนึ่ง ท่านกำลังนั่งพับเสื่ออยู่ มาทำอะไรกันล่ะหนุ่ม พอดีเมื่อคืนพี่หนุนเขาบอกว่าถ้าขาดเหลืออะไรให้มาเอาที่บ้านป้าได้เลยครับ ถ่านไฟฉายใช่ไหม ไม่ต้องเข้ามานะรออยู่หน้าบ้านนั่นแหละเดี๋ยวป้าจะไปเอามาให้ ป้า เดินหายเข้าไปในบ้าน ไม่นานก็มาพร้อมกับถ่านไฟฉายแพ็คหนึ่ง นี่ได้แล้วพ่อหนุ่ม ถ้ามันหมดก็ฝากลุงซื้อแล้วกัน เพราะป้าเองก็ใช้ตะเกียง เพราะว่าในซอยนี้ ไฟฟ้ามันยังเข้าไม่ถึง บ้านเราไม่เจริญขนาดนั้น บ้านคนก็ไม่ถึง10หลังด้วยซ้ำ ระหว่างที่คุณก๊อตคุยกับคุณป้านั้น คุณเตก็เดินมองรอบๆบริเวณบ้านแก เห็นจักรยานคันเก่าๆอยู่คันหนึ่ง ในใจตอนนั้นคุณเตคิดว่าน่าจะยืมจักรยานคุณป้าไปดูว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง ก็เลยเดินไปสำรวจดูจักรยาน ระหว่างไปสำรวจจักรยานอยู่นั้น รอบๆบ้านที่ป้าอยู่ มันก็เป็นรั้วกิ่งไม้หนาม วางไว้รอบๆบ้าน และป่าหลังบ้านก็รกทึบ เหมือนกับไม่มีคนอยู่มานับสิบสิบปีแล้ว ก่อนที่ทั้งสองจะกลับ คุณก๊อตก็ได้ถามป้าว่า ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยเหรอครับ หมู่บ้านนี้ไม่มีสัญญาณหรอก ถ้ามีก็ต้องเข้าไปในตลาดอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็ห่างไปอีกประมาณ8 กิโลได้ ได้ครับ เฮ้ยเราไปอีกหน่อยดีกว่า เพราะเมื่อคืนพี่นุ่นบอกว่าอยู่บ้านหลังที่5หนุ่มจะเดินไปไหน อ๋อ พวกเราจะไปหาพี่นุ่นครับ นุ่นมันไม่อยู่หรอก กลับบ้านตัวเองเถอะ หลังจากนั้นทั้งสองก็เดินกลับบ้าน พอมาถึง เตก็ได้ปิดโทรศัพท์ไว้เพราะยังไงก็ไม่มีสัญญาณอยู่ดี แบตหมดก็ไม่มีที่ชาร์จกันพอดี ปิดมือถือเสร็จ ก็หาเดินเล่นอยู่แถวรอบๆไปไปมามา กลับเจอบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่กลางป่าลึก แต่ถูกล็อกด้วยกุญแจอยู่น่าจะเป็นบ้านของใครก็ไม่รู้ ตอนเย็นก็เหมือนเดิมกิจวัตรประจำวันของลุงก็ได้นำปิ่นโตมาไว้ซึ่งวางไว้อยู่ก่อนแล้ว ในคืนวันแรก ทั้งสองก็นอนปกติ จังหวะที่นอนหลับนั้นไม่รู้กี่โมงครับ จู่ๆก็มีมือปริศนามาสะกิดมือของคุณก๊อต คุณก๊อตก็นึกว่าเป็นคุณเต้ก็เลยพลิกตัวกลับไปดู แต่เต้ก็ยังนอนอยู่ แต่ข้างๆเต้นั้น กลับเป็นคนแก่คนหนึ่ง คนคนนั้น แนบหน้ามาติดมุ้งเลยครับ ไม่ต้องกลัวหรอกพ่อหนุ่ม นี่คือแม่ของเจ้าสาวเอง หญิงสาวปริศนาคนนั้น ได้เอ่ยขึ้น ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 1 ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ